สวัสดีค่ะทุกคนกับเราช่องจูนี่จอมแก่น ก็วันนี้นะคะผมจะก็มาในลุคที่แบบว่าสาวหวานๆคิคุอาโนเนะอาโนอเนะนะคะ วันนี้นะคะจูก็จะมาถ่ายรูปคุมโทนค่ะ ถ้าใครที่แบบติดตาม ไอ จี จูนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแปะไว้ ก็แบบว่าเป็น ไอ จี ที่แบบว่าไม่ค่อยคุมโทนจะเท่าไหร่นะคะจูรู้สึกแบบว่าเอออยากจะลองมาคุมโทนหนึ่งวันนะคะ แล้วโทนวันนี้ที่จูจะคุมเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่าใสๆนะคะ แบบสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวจูจะออกไปถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าวันนี้จูจะไม่ออกไปถ่ายรูปคนเดียวนะคะ ไม่งั้นมันดูเหงาเกินไปค่ะ จูก็เลยชวนน้องสาวจูมาด้วยนะคะ เกริ่นกับน้องสาวจูไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมกันค่ะ ก็คือเกมแต่งตัวนะคะ เหมือนสมัยก่อนที่เราเล่นกันนะคะ แบบเกมแต่งตัว ก็จูก็บอกน้องเขาไปนะคะ ว่าเราจะมาแต่งธีมแบบน่ารักนะคะ แล้วก็เจอกันที่คาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมาถ่ายรูปกันค่ะ เฮ้ยแต่งตัวแบบน่ารักมาก
อ่า เฮ้ยเธอก็น่ารัก
แต่ แต่นี่เธอแต่งแบบใส่กระโปรงด้วยปะเนี่ย น้องสาวฉันใส่เดรสค่ะ จริงๆ ไอ จี ของน้องจูนะคะ เดี๋ยวแปะโชว์แล้วกันอะแปะตรงหน้าให้เลยตึงเป็น ไอ จี ที่คุมโทนนะของเธออะแต่ว่ามันจะเป็นโทนที่ออกแนวแบบว่า
ยุ่งมาก
มันจะออกแนวแบบ dark ๆนิดนึงอะคือเราแบบว่าเราอยากจะได้แบบแนวแบบใสๆอะไรเงี้ยเราอยากจะถ่ายแบบว่าที่ไทยเนี่ยแหละแต่ให้ลุคแบบว่าเหมือนอยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย แบบสดใสมาก
จริงวันนี้เราจะมาแบบลุคแบบสดใสมากๆ แต่ก่อนอื่นนะเราก็มีบทลงโทษมาด้วยจานเออมันคือเอาไว้ใส่บนหัว ก็คือวันนี้เราจะคุมโทนทั้งวันใช่ปะแต่ว่าเราอ่ะจะมาแข่งกันว่าชุดเราอ่ะสองคนน่ะคนไหนน่ารักกว่ากัน โดยที่จะเอามาลงที่ story ของฉัน
ๆอ๋อ
ให้คนโหวตดูว่าชุดนี้น่ารักหรือชุดนี้น่ารักกว่ากัน แล้วถ้าคนไหนแพ้ก็ต้องใส่ตัวนี้เว้ย
เดี๋ยวต้องปิดหน้าด้วยนะเอาแค่เสื้อนะไม่งั้นฉันต้องแพ้แฟนคลับเธอแน่ๆ
ดูดู สมมติลง ใช่ เธอใส่เรียบร้อยแล้วเหรอ มันรู้ว่าตัวเองจะแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ลอง
เราแพ้ก็ต้องใส่ตัวนี้ทั้งวันเลยตัวนี้
มันไม่เข้ากับเสื้อมันไปไหนไม่ได้
หนึ่งสองสาม
เขียนไปแล้วนะคะ ชุดไหนเข้าธีมน่ารักที่สุดนะคะ แล้วก็ให้เขาโหวตนะคะ ว่าเลือกซ้ายหรือขวาลง story จูไป พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรอมาหนึ่งชั่วโมงเนาะผลโหวตเราอะว่าใครแพ้ใครชนะ และถ้าสมมติคนนั้นแพ้ก็ต้องใส่หมวกไดโนเสาร์ทั้งวัน นี่มีอะไรแนะนำเว้ยวันนี้เราแต่งตัวเป็นลุคแบบธีมน่ารักใช่ปะคือแจ้ไปเจอเกมนี้มา คือเกมที่ชื่อว่า Alice Closet เป็นเกมน่ารักมากๆเคยจำได้ป่ะตอนเด็กเราจะเล่นแบบว่าแต่งตัวให้ตุ๊กตาแล้วคือเดี๋ยวนี้เขาก็มีเกมแบบนี้มาแล้ว
เออเออ
คือเกมที่ชื่อว่า Alice Closet นะคะ กดเข้าไป เจอ
สวยว่ะ
ใช่สวยมาก ตัวตุ๊กตาฉันเองน่ารักไหม
อ๋อมันจะเป็นแบบว่าตุ๊กตา มันไม่ใช่ตัวเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ของค่ายเกม Hi Games แล้วมันก็เป็นเกมแนวแบบว่าแต่งตัวให้กับ character หรือว่าตัวตุ๊กตาดอกไม้หรือว่าเราในเกมเราจะเรียกว่าเป็นอลิส
อืม
setting ของเรื่องเนี่ยเขาจะอยู่ในโลกต่างมิติที่ชื่อว่า Wonderland คือเขามีเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเว้ย คือเขาไม่ได้มาแค่เกมแต่งตัวเฉยๆ มี story ไปในตัวด้วยว่าเราต้องไปแข่งอะไรอย่างนี้ เพราะว่าโลกของเขาเนี่ยจะเป็นโลกที่แข่งขันดวลโดยการแต่งตัวให้กับตุ๊กตาอลิสของเรา แล้วการแข่งขันเนี้ยเนี่ยเขาก็จะเรียกมันว่าเป็นคอซี่เนี่ยถ้าสมมติเข้าไปในหน้านี้นะขึ้นว่าเป็นเนื้อเรื่องใช่
เนื้อเรื่อง
คือเราอ่ะจะดำเนินไปตามเนื้อเรื่อง
มันจะเป็นด่านๆอย่างนี้
ใช่ มันจะเป็นด่านๆแบบน่ารักมาก แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในโลก Wonderland ซึ่งทั้งเกมเนี่ยมันก็คือเป็นการแบบว่าผ่านด่านไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเป็นภาคหนึ่งบทหนึ่งตอนเจ็ดนะคะ นี่แล้วคือในเนี้ยเขาจะมีรางวัลเคลียร์ระดับโกให้ด้วย ก็คือถ้าสมมติเราแข่งขันได้แบบว่าเต็มอ่ะ ก็เหมือนประมาณที่แบบเต็มสิบเราได้สิบอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะได้ของขวัญพวกนี้ด้วย ถ้าเรากดเริ่มนะ มันก็จะมาดำเนินเป็นเนื้อเรื่องให้เราเว้ยว่าตอนนี้เราแบบว่าไปเจอใครมีเรื่องอะไรให้เราต้องพูดคุยอะไรอย่างนี้ ชิงกิเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งตัวละครในเกมนะคะ ที่มากับเราตั้งแต่แรกเลย
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีแบบว่า story กันได้แบบว่าเขาจะมีมาห่วงใยเราด้วย มีการแบบเท็กซ์มาหาเราโทรมาหาเราด้วยนะ คือมันไม่ใช่เป็นเกมแบบแต่งตัวเฉยๆเว้ยในอย่างตอนนี้เขาก็บอกว่าเราจะไปดวลกับชายน่ากลัวอีกครั้งเขาจะยอมให้เขาเอาเมล็ดอลิสไปไม่ได้อะไรเงี้ยคือเขามันเป็นเรื่องเป็นราวโอเคเรากดโอเคไปใช่ไหมก็จะเริ่มการดวลนะคะอันนี้คือเราแบบว่ายังแบบยังไม่มีชุดใส่อยู่นะคะ
โป๊
โป๊โป๊อยู่ธีมของเราก็คือแต่งลุคสุขุมสะอาดสะอ้าน เกมนี้เขามีคำใบ้ให้ด้วย ถ้าเรากดคำใบ้เนี่ย
เรียบง่ายน่ารักสไตล์นักเรียน
ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนให้เข้าธีมที่สุดอะไรเงี้ย พอหลังจากนั้นเสร็จเราก็กดเข้าไป ไปแข่งค่ะ เฮ้ย เป็นไงเราชนะ เราได้มากกว่าเขาโอ้
อืม
ชนะ แล้วเราก็จะได้รับของขวัญเนี่ย เราได้หมวก หลังจากนี้ก็แบบพูดคุยกันต่อนะคะ เราก็จะแบบต่อด้วยเนื้อเรื่อง จริงๆในเกมจะมีอลิสทั้งหมดสามแบบนะเขาจะมีอลิสที่ชื่อว่าซากุระ ไอริส แล้วก็แมกกาเรตนะคะทุกคน ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะมีตัวละครผู้ชายด้วยนะ แต่ตอนนี้คือเลเวลเรายังไม่สูงไง ก็เกมเนี้ยเกม Alice Closet เนี่ยจริงๆแล้วแจ้ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
อืม อ่ะ
ก็ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเกมนี้ได้เลยนะคะ จูก็จะปล่อยลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ description คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถกดเข้าไปแล้วไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยค่ะ เป็นเกมที่น่ารักมากๆ และที่สำคัญทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามเพจด้วยนะคะ เพราะในเพจเขาเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะคะ
เพจของเกมเหรอ
ใช่ เป็นเพจของเกมจ้า จูก็จะปล่อยลิงก์เพจเขานะคะ
อ๋อ
ในใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะก็สามารถไปกดติดตามได้เลยค่ะ
อืม อะไร
คือฉันไม่ได้บอกเธอ คือจริงๆ ฉันมีโค้ดเกมมาแจกด้วย
อุ๊ยอะไร
เนี่ยก็จะแปะไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมแคปหน้าจอตอนนี้นะคะ แล้วก็ใส่โค้ดเกมตรงนี้เพื่อที่จะรับไอเทมเขาไปได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะมาดูผลโหวตกันว่าใครจะต้องได้บทลงโทษใส่หมวกตัวนี้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วนะคะผมจ้า ขวาชนะ สรุปแล้วน้องสาวฉันแพ้ค่ะว้าวเพื่อความแฟร์ๆนะคะ เราให้เพื่อนอีกสองคนค่ะ ระหว่างแต่งตัวแบบนี้กับแบบเนี้ยเธอคิดว่าแบบไหนน่ารักกว่ากันอ่ะคนแรกครับผม
ตอบดี
ตอบดีๆ
คนซ้ายครับ
แล้วคนนี้นะครับ
คนขวาครับผม
น่า
ชอบแบบทีมแบบว่าสีขาวแบบ
อ๋อ
ๆแหล
เอี่ยมที่มันแบบ
เยี่ยมอะไรอย่างงี้
มันคุมโทนดีแบบเนี้ยมันดูเรียบๆอะไรแบบเนี้ย
แหละแล้วอันนี้ไม่คุมเลยอันนี้ไม่คุมเลย
ได้ไหมได้ไหมอุ้ยน่ารักน่ารักอยู่เด้อแต่ถ้ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับชุดเธอเท่าไหร่อ่ะ
โคตรไม่เหมาะ
สัญญานะว่าวันนี้ถ่ายรูปเธอต้องเอารูปวันนี้ลงด้วยใน ไอ จี แบบต้องมีหมวกตัวนี้ด้วย
ได้จ้า ลงกี่ชั่วโมงคะคุณพี่
ลงเลย
เกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้
หนึ่งสอง สาม
หน้าเหมือนไดโนเสาร์ ตากล้องขำอะ ฉันเพิ่งเห็นแบบนึงนะทุกคนฉันเพิ่งเห็นว่ามันไม่ตัว
มันตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวของมันอะมันมันมันไม่ใช่ไดโนเสาร์
อ๋อมันคือตัวมันแล้วมันหัวใหญ่อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ มันคือตัว ตอนนี้เรามาต่อกันอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นแบบซอยเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย มันคือถนนเทศบาลแปดใช่ปะ ใช่ไหม มันคือซอยอะไรอะซอยเล็กๆนะคะ แบบว่าซอยที่เข้าไปน่าเป็นที่อยู่คนเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยเขามีกำแพงแบบว่ากราฟฟิตี้นะคะในในขอดูรูปขอดูรูป
เออหัวไดโนเสาร์เลยอะ
โอ้ คุมโทนอยู่คุมโทนความเป็นไดโนเสาร์ เรามีตากล้องนะคะ เซตมุมกล้องให้ ดูแสงให้อะไร คือดี
ฉีกแข้งฉีกขานะครับ
ล่าสุดตอนนี้ผู้ชายเขาถ่ายกันเองแล้วนะคะ Something in the ตึงตึงตึงมีอะไรนะ มีการตัดผมด้วยเหรอ อ้าว รา ตอนนี้เราก็มานั่งพักจากการถ่ายรูปนะคะ
ทำไมผู้หญิงถึงกินได้เยอะขนาดนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เราไม่ได้สั่งแค่แบบน้ำกับแค่ของหวาน เราสั่งแบบว่าคนละเซตกันเลยแบบว่าต้องมีเค้กแล้วต้องมีน้ำแน่ๆนี่ค่ะรูปที่วันนี้เราถ่ายนะคะ
อร่อยมาก
รู้สึกยังไงคะกับลุคเออน่ารักน่ารักใสๆของวันนี้
วันนี้นะคะก็สนุกมากเลยค่ะที่ได้ลองมาแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าแบบถ่ายรูปมาราธอนเลยเนาะถ่ายแบบตั้งแต่กี่โมงมาราธอนยากแบบถ่ายรูปแบบรัวๆรูปนะคะ
มาราธอน รวมๆประมาณสามชั่วโมงค่ะ
ก็ตามนั้นนะคะผมวันนี้เราก็ได้รูปคุมโทนของเราแล้วนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจูนี่จอมแก่นแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จูนี่จอมแก่น
บ๊ายบาย ตบกล้อง
คาวาอี้บ๊ายบาย
ผิดตัว บาย